ไพ่ Super Sandwich ให้ดูนะครับ โอเค เลือกมาเลยว่าตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบชอบเบอร์อะไร เออชอบเบอร์สิบหกใช่ไหมเออผมจะนับลงไปสิบหกใบนะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกโอเคสิบหกนี้จะเอาเบอร์นี้เลยก็ได้นะครับเออสองดอกจิกนะอ่านะ อย่างนี้นะครับสองดอกจิกเออเอาวางตรงนี้นะครับเราตัดเลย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 เอออย่างนี้นะครับอ่า ตอนนี้เรามาดึงทำอย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะครับเราก็มาดู ครับอ่า A สองตัวนะครับ A สองตัวนะครับเออ A ได้ ได้ A มาสองตัวเลยเอออ่า A ตัวหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็ A ตัวที่สองนี่ เออเราเอา A สองตัวนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้เลย วางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้ในกองเลยเนี่ยเราก็กรีดตรงไปปึ๊บอย่างนี้เลยเออ จากนั้นเสร็จเราก็มาสเปดไพ่ดู เออเห็นไหม super amazing เออ เห็นไหม เมื่อกี้จำได้ไหมเบอร์อะไร สองอะไรนะสองดอกจิกใช่ไหมเออเห็นไหมมันแซงไว้อยู่ตรงนี้พอดีมันแซงไว้อยู่ตรงกลางพอดีเห็นไหมโอเค